จะได้วิ่งไหมพี่วันนี้ ได้วิ่งไหมเนี่ย เอ๊ะโห ครับเรามาถึงที่แล้วนะฮะ หลังจากที่อาศัยไทเกอร์กับ สิบล้อนำหน้านำทางออกมานะ ก็มาถึงเจ้าโกเบ เค สองร้อยรุ่นสิบตัวท็อปนะครับเอ้ย สิบ เอส เอ็ม ครับ จะลุกบุกตะลุยเข้าไปหาเจ้า เอส เอ็ม นะฮะ โอ้ดินดำที่จังครับ ดูดินนี้ครับ ดูดินเขาซะก่อนครับอุดมสมบูรณ์ครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุอาหารนะฮะ แต่อ้อยไม่โตนะฮะ เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ก็เลยต้องการจะปรับที่ครับ ปรับที่เพื่อปลูกใหม่นะฮะ บุกตะลุยเขาไปหาเจ้าโกเบครับ เมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงเราก็เข้าไปหาเจ้าโกเบ เค สองร้อยรุ่นแปดซุปเอกครับ นี่เราก็มาหาเจ้า รุ่นสิบ เอส เอ็ม นะฮะ การจะโละแล้วฮะตรงนี้ฮะอ้อยดูอ้อยไม่ดีครับ โละทิ้งครับ ปรับที่ใหม่ครับ นี่ มาถึงแล้วครับเจ้าโกเบเคสองร้อยรุ่นแปดเอ่อรุ่นสิบ เอส เอ็ม ครับ ถึงที่หมายครับ โกเบเคสองร้อยรุ่นสิบ เอส เอ็ม นะฮะมาพร้อมกับพลังเครื่องยนต์ Hino เจ ศูนย์ ห้า อี ขีด จี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพลังม้าครับ รอบต่อนาทีครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สอง ลูกบีศูนย์จุดเก้าสามลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามซีซีครับ ต้องคลุกหน้าดินใหม่ครับอ้อยไม่โตครับ ปรับใหม่ทั้งหมดนะฮะเหมือนแปลงที่ผมไปถ่ายมาก่อนอาทิตย์อาทิตย์ก่อนนะครับ ปรับพื้นที่ใหม่ครับ คลุกเอาดินชั้นข้างล่างขึ้นมาครับ มีมาทำรอเจ้าโกเบเคสองร้อยรุ่นแปดซูเปอร์เอ็กนะครับ ตอนนี้กำลังกลับไปเอารุ่นแปดซูเปอร์เอ็กครับ หลังจากที่พาผมมาถึงจุดหมายนะฮะ อ้อยไม่โตครับ อ้อยแคระไปเลยครับ ดินก็ดำดีนะครับดูครับ เหมือนแร่ธาตุดินจะเยอะครับแต่อ้อยไม่โต สิบล้อก็มาประจำที่แล้ว ประจำการครับ เราจะไปเริ่มตักทางนั้นมาก่อนครับสิบล้อถอยไปโน่นแล้วครับ อ้าวสรุปแล้ว รออีกคันหนึ่งมาตักนะฮะ อันนี้ก็เคลิงออกหน้า ปรับที่ใหม่นะฮะ ดินดำดีครับแต่อ้อยไม่โตครับ ดิน ชุ่มดีจังเลย เรากำลังกลับไปเอาอีกหนึ่งคันครับ โกเบ เค สองร้อยรุ่นแปด Super X ครับ คันที่ผมไปรีวิวก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่ยางหลังผมจะระเบิดนะฮะ